นางสาวอนัญญาสุขชาลี รหัสนิสิต217ค่ะ สาวคริสตี้เวชรามนเทียนรหัสนิสิต253ค่ะ นางสาวชลาทิพย์พันนุนีรหัสนิสิต205ค่ะ
วันนี้ก็ที่แรกเราเริ่มต้นที่วัดพระแก้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะว่าเราจะได้รับความรู้อะไรกลับไปบ้าง
ถูกต้องค่ะ ไปดูกันเลย
เราจะเห็นนะคะว่าผนังวัดพระแก้วจะมีแบบเป็นภาพเล่าเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับรามเกียรติ์นะคะ จากที่เราไป search มาก็คือ จะมีตั้งแต่ห้องที่1ถึงห้องที่178แล้วก็จะมีคือภาพสีนะคะมีการปรับแก้ไขมาเรื่อยๆแต่ที่เราเห็นในปัจจุบันคือถูกแก้ไขล่าสุดเมื่อสมัยรัชกาลของพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
ซึ่งมีทั้งหมดกี่ช่องภาพคะ
มี178ห้องค่ะ เดี๋ยวเราเดินดูกันเรื่อยๆตอนนี้เราถึงห้องที่144แล้วก็เราจะเห็นแล้วว่า แต่ละเสาจะมีโครงที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวของรามเกียรติ์ค่ะ แล้วก็เดินทางเยี่ยมชมสำหรับภาพเขียนฝาผนังของวัดพระแก้วมาจากห้องที่178ซึ่งเป็นห้องสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางกลับกรุงศรีของสี่กษัตริย์
ซึ่งสี่กษัตริย์
มีเขียนอธิบายไว้ด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาชมพิพิธภัณฑ์กันนะคะไปกันเลย
ก็สำหรับการศึกษาดูงานที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะคะ มีกฎและข้อกำหนดอยู่ว่าห้ามถ่ายภาพเคลื่อนไหวและบันทึกเสียงค่ะสำหรับภาพสลักนางอัปสรนะคะ เป็นศิลปะของทางลพบุรีค่ะ ซึ่งศิลปะนี้นะคะ มีแรงบันดาลใจมาจากศิลปะของ ทางเขมรหรือว่ากัมพูชานั่นเองค่ะ คาดว่าศิลปะชิ้นนี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 16-17 ค่ะ ซึ่งแหล่งที่มาที่เราค้นพบศิลปะนี้นะคะ คือที่ศาลสูงหรือว่าปัจจุบันคือศาลพระการอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีค่ะ นางอัปสรหรือว่านางอัปสรานะคะ มีความเชื่อว่าเป็นนางฟ้าหรือเทพธิดาผู้รับใช้และคอยดูแลศาสนสถาน และเป็นเทพธิดาแห่งความดีงามค่ะ ดังนั้นเราจึงจะพบเห็นนางอัปสราหรือนางอัปสรในศิลปะของทางเขมรอยู่บ่อยครั้งนะคะ สำหรับภาพสลักนี้นะคะ เป็นภาพสลักโนนสูงมีอยู่2นางนะคะ นางอัปสรถือดอกบัว มวยผม นุ่งผ้ายาวเป็นริ้วทั้งผืนนะคะ มีชายโพกและชายผ้าเป็นรูปหางปลาค่ะ แล้วก็คาดเข็มขัดตกแต่งด้วยพู่ค่ะ
จารึกศรีจนาสะ เป็นหนึ่งในจารึกสำคัญของประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเกี่ยวข้องกับอาณาจักรโบราณที่เรียกว่าศรีจนาสะ ซึ่งเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมฮินดูพุทธ พบที่บริเวณเทวสถานใกล้สะพานชีกุน อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปัจจุบันจัดแสดงที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระนคร จารึกแผ่นศิลารูปทรงคล้ายกลีบบัวจารึกอักษรเขมรโบราณทั้งสองด้าน ด้านที่ 1 บรรทัดที่ 1 ถึง 18 จารึกภาษาสันสกฤต ด้านที่ 2 บรรทัดที่ 1 ถึง 17 จารึกภาษาเขมรโบราณ ส่วนล่างของจารึกชำรุด หักหายไป ลักษณะสำคัญของจารึก ภาษาและอักษรมักเขียนกล่าวถึงเรื่องราวศาสนา ความเชื่อ และพิธีกรรม รวมถึงการปกครอง จารึกนี้ถือเป็นหลักฐานที่แสดงถึงความเชื่อมโยงระหว่างวัฒนธรรมอินเดียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมทั้งการสืบทอดอารยธรรมในช่วงยุคก่อนสุโขทัย แม้จารึกหลักนี้มีประวัติพบที่บริเวณเทวสถานใกล้สะพานชีกุนในเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยา แต่บริเวณที่พบนั้นไม่มีโบราณสถานที่มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 15 เท่ากับอายุของจารึกศรีจนาสะ ซึ่งเป็นไปได้ว่าจารึกศรีจนาสะหลักนี้เดิมเคยอยู่พื้นที่อื่น กระทั่งต่อมาถูกย้ายมาอยู่ในพระนครศรีอยุธยา ส่วนที่มาของจารึกหลักนี้สันนิษฐานว่าย้ายมาจากเมืองเสมา เนื่องจากจารึกหลักนี้ปรากฏชื่อจนาสะปุระ หรือเมืองศรีจนาสะ
จบลงแล้วนะคะสำหรับการมาดูงานเพื่อศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ในวันนี้นะคะจากช่วงเช้าที่วัดพระแก้วแล้วก็ช่วงบ่ายที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติค่ะ
ก็ขอจบการรีวิวพิพิธภัณฑ์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะ
แล้วก็ขอขอบคุณวิทยากรทุกท่านที่มาให้ความรู้เรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ